จดทะเบียนนิติบุคคลแล้ว รับรายได้ในนามบุคคลรอดจริงไหม หลายๆคนวันนี้ค่ะได้จดทะเบียนจากเปลี่ยนจากบุคคลเนาะมาเป็นนิติบุคคลนะคะไม่ว่าจะมาทำในรูปของห้างหรือในรูปของบริษัทก็ตาม แล้วปรากฏว่าค่ะหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าค่ะ ถ้าวันนี้เราเสียภาษีให้สรรพากรในนามของบริษัทและในนามของห้างแล้วเนี่ยเท่ากับว่าค่ะเงินได้อะค่ะในนามของบุคคลนะคะไม่ต้องเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรอีกก็ต้องบอกว่ามันต้องกลับมาดูก่อนว่าวันนี้ค่ะเวลาที่เราทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลแล้วอะบุคคลอะยังมีรายได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งนะคะพอเราทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลเป็นห้างหรือเป็นบริษัทแล้วก็ตามอะค่ะแต่เจ้าของยังคงให้คู่ค้าโอนเงินจากรายรับตรงนี้ค่ะเข้าบัญชีส่วนตัวอยู่อันนี้ก็ต้องระวังนะเพราะมันเป็นหนึ่งสาเหตุที่วันนี้หลายๆคนเจอเรื่องของภาษีย้อนหลังค่ะเวลาเป็นนิติบุคคลแล้วค่ะเราต้องแยกระหว่างกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะมันไม่ใช่กระเป๋าเดียวกันเหมือนเมื่อก่อนเราต้องรู้ประเด็นนี้ด้วยและที่สำคัญนะคะเวลาที่สมมติเราทำธุรกิจขายสินค้าอย่างนี้ใช่ไหมคะพอลูกค้าเนี่ยมาซื้อสินค้าแล้วเราเองอะค่ะเอาเงินเข้าบุคคลเราไม่ได้เอาเงินเข้านิติสต็อกมันจะเป็นตัวที่ฟ้องเวลาสรรพากรมาเช็คสต็อกสินค้าหายไปขาดไปเท่ากับคุณได้ขายสินค้าตัวนั้นไปแล้วด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องแยกนะว่าวันนี้ค่ะถึงเราเองจะจดนิติบุคคลในรูปของห้างหรือบริษัทแล้วก็ตามแต่ถ้าเรายังรับรายได้เข้าในนามของบุคคลก็ต้องบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงนะคะที่อาจจะเจอเรื่องของภาษีย้อนหลังโดยเฉพาะคนที่รายได้เกินล้านแปดเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตให้กับพวกเราได้พี่นวลนะคะถึงได้จัดทำคอร์สนะคะเคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่มที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณนะคะมาช่วยอะค่ะนักธุรกิจอะค่ะให้มีความเข้าใจว่าอ๋อถ้ารายได้เกินล้านแปดแล้วธุรกิจไม่รับสิทธิยกเว้นเรื่องของ vat คุณต้องรู้อะไรบ้างคุณรู้ไหมว่าจุด tax point อะจุดความรับผิดที่คุณจะต้องออกใบกำกับภาษีเป็นยังไงคุณรู้ไหมว่าในการใช้เรื่องของใบกำกับภาษีที่เราจะนำมาใช้กับสรรพากรในเรื่องของใบกำกับภาษีซื้อค่ะแบบไหนอะที่มันเป็นบิลใบกำกับภาษีปลอมเพราะว่าเวลาที่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าพอเราเจอค่ะมันจะมีเรื่องของคดีอาญาด้วยคือเรื่องของหนึ่งบิลใบกำกับภาษีปลอมที่นำมาใช้อะค่ะจำคุกสามเดือนถึงเจ็ดปีพร้อมกับเรื่องของแพ่งอีกอะค่ะเจอบวกกับทางภาษีเจอเบี้ยปรับเจอเงินเพิ่มคือในทุกๆรายละเอียดอะค่ะเมื่อเราต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะมันจะกลับมาสร้างปัญหาให้กับเจ้าของที่ไม่มีความรู้เลยแล้วเราฝากลมหายใจของเราไว้กับคนทำบัญชีหรือสำนักงานบัญชีเท่านั้นเราจะเห็นเลยค่ะว่าหลายกิจการที่เจอปัญหาภาษีย้อนหลังก็มีสำนักงานบัญชีและคนทำบัญชีดูแลจริงไหมแต่ทำไมเขายังเจอล่ะก็เพราะว่าบางครั้งคำแนะนำเหล่านั้นไม่ถูกต้องพี่นวลถึงทำคอร์สนี้ค่ะเพื่อมาช่วยให้พวกเรารู้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแบบง่ายๆนะและเอาไปใช้ป้องกันไม่ให้เจอภาษีย้อนหลังจากความไม่รู้นะคะ สนใจนะคะสามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษได้ค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ